สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะผมวันนี้เราก็มากับเว็บ kmm-th.com นะครับผมเว็บเพิ่มยอดไลค์ยอดผู้ติดตามอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะฮะวันนี้นะผมก็จะมาสอนนะผมการปั๊มผู้ติดตาม IG นะครับผมก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะฮะที่ ยังไม่ได้สมัครสมาชิกสำหรับเว็บ KMM นะผมก็สามารถกดสมัครสมาชิกที่ด้านมุมขวาล่างตรงนี้ได้เลยนะผมก็กรอกข้อมูลตามที่ตัวเว็บแจ้งก็สมัครสมาชิกกันฟรีๆไปเลยนะครับผม ก็สำหรับเพื่อนๆที่สมัครสมาชิกเรียบร้อยแล้วก็สามารถลงชื่อเข้าใช้งานได้เลยนะฮะ พอเราลงชื่อเข้าใช้งานนะผมตัวเว็บก็จะมาสู่หน้านี่ครับผมเป็นหน้าแรกของเว็บไซต์นะผมก็จะมีนี่ครับผมเป็น ID ผู้ใช้งานของเรานะผมแล้วก็ยอดเงินคงเหลือของเรานะผมให้เราเลื่อนลงมาข้างล่างนิดหน่อยนะผมเพื่อมาเลือกหมวดหมู่และบริการนะผมก็สำหรับเว็บ KMM ในช่วงนี้นะผมที่หมวดหมู่ก็จะมีนี่ครับผมเป็นสุขสันต์วันสงกรานต์นะผม Happy สงกรานต์ Festival นะอันนี้ก็จะเป็น ตัวหมวดหมู่ใหม่ที่เพิ่มเข้ามาในช่วงสงกรานต์นี้นะครับผมก็จะเป็นหมวดหมู่พิเศษนะฮะก็จะมีแค่ช่วงสงกรานต์นี้นะครับผมก็เพื่อนๆคนไหนนะผมที่อยากจะลองใช้โปรแกรมดูก็สามารถเข้ามาเลือกดูได้นะครับผมก็จะอยู่ในบริการตรงนี้นะฮะก็สำหรับบริการก็จะมีให้เราเลือกครบเลยนะครับผมสำหรับตัว วันสงกรานต์นี่ก็จะมีบริการหลักๆนะผมก็จะเป็น Facebook นะครับผมเป็น TikTok แล้วก็เป็น IG นะครับผม ก็ผมจะมาเลือกเป็นอันนี้แล้วครับผมเป็นผู้ติดตาม IG นะผมบริการพิเศษอันนี้นะครับผม วงเล็บไม่ลดด้วยนะฮะอันนี้แปลว่ายอดผู้ติดตามจะไม่ลดให้เราด้วยนะ เพราะในกรณีบางทีนะผมถ้าเกิดว่าตัวผู้ติดตามนะผมที่เราสั่งซื้อไปนะผม มันลดขึ้นมานี่มันจะเป็นที่ตัวโปรแกรมต่างประเทศบางตัวนะผมที่ใช้งานไม่ได้นะฮะ แต่ตัวนี้นี่เป็นบริการใหม่ที่เพิ่งคัดเข้ามานะผมในหมวดหมู่ใหม่นี้นะครับผมก็ลองเข้ามาใช้งานกันดูนะผมอันนี้รับรองว่าไม่ลดแน่นอน 100% นะฮะ หลังจากที่เราเลือกหมวดหมู่และบริการได้แล้วนะผมขั้นตอนต่อไปคือเราต้องไปคัดลอกลิงก์นะครับผมก็จะเป็นลิงก์ของตัว IG ของเราเองนะครับผมก็จะไปที่ IG ของผมนะฮะ นี่ครับผมพอเรามาที่ IG ของเราแล้วนะผมก็ไปที่คำว่าแชร์โปรไฟล์ตรงนี้นะครับผม หลังจากนั้นเราก็กดคัดลอกลิงก์ของเราได้เลยนะครับผม ก็นำลิงก์ของเรานะผมวางไว้ในช่องวางลิงก์แบบนี้นะฮะ หลังจากนั้นเราก็เลือกปริมาณได้เลยนะผมก็สำหรับตัวโปรแกรมนี้นะผมขั้นต่ำอยู่ที่50นะผมสูงสุดอยู่ที่ 500,000 เลยนะผม พันหมื่นแสนนะผม 500,000 เลยนะฮะก็ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะผมแล้วก็ได้ตัวไลค์เยอะมากๆไอ้ตัวผู้ติดตามเยอะมากๆด้วยนะครับผม ก็สำหรับตัว IG ของผมนะผมมีผู้ติดตามอยู่ที่ 3,488 คนนะผมอันนี้ก็เป็นผู้ติดตามที่ผมปั๊มเข้ามานะฮะ ก็ IG ไม่บินแน่นอนนะผมสำหรับตัวนี้นี่ AI ของ IG นะผมไม่สามารถตรวจสอบได้กันเลยทีเดียวนะฮะ นี่ครับผมจำไว้นะผมว่าผมมีอยู่ 3,488 นะผมหลังจากนั้นผมก็จะปั๊มสักประมาณ 1,000 คนแล้วกันนะผม ว่า 1,000 คนนะผมค่าบริการแค่เพียง 32 บาทเท่านั้นนะผมถือว่าราคาถูกมากๆเลยนะผมสำหรับผู้ติดตาม IG นะผมเว็บ KMM นี่ขึ้นชื่อเรื่องราคาถูกนะผมแล้วก็ บริการรวดเร็วนะผมและยังมีแอดมินคอยตอบปัญหาเราด้วยนะผมสำหรับเว็บนี้นี่ครบครันเลยนะผมเราสามารถกดนี่ครับผมตรงไลน์นี่นะผมเพื่อไป ติดต่อกับแอดมินของตัวโปรแกรมได้นะผม ในกรณีที่เกิดปัญหานะผมหรือเราไม่เข้าใจตรงไหนเราก็สามารถสอบถามได้นะผมกดสั่งซื้อเลยนะฮะ นี่ครับผมหลังจากที่เรากดสั่งซื้อไปแล้วนะผมก็พอมาเด้งอยู่ที่หน้าหลักให้เราเลื่อนลงมาข้างล่างนิดหน่อยนะผมในโทรศัพท์มันจะอยู่ข้างล่างนี้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นใบสลิปการสั่งซื้อของเรานะผมก็ระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะผมแค่นี้ก็ถือว่าเสร็จสิ้นขั้นตอนการสั่งซื้อนะผมโปรแกรมของเว็บ KMM แล้วนะผมก็ถือว่าง่ายดายมากๆเลยนะผมแค่นำลิงก์มาวางนะครับผมก็สำหรับตัวโปรแกรมนี้นะฮะก็สะดวกรวดเร็วนะผมตัวใบเสร็จของเรานะผมก็จะมีอันนี้นะผมเป็น ID นะครับผมอันนี้จะเป็นเลขออเดอร์ของเรานะผมในกรณีที่เกิดปัญหานะผมไม่ว่าจะเป็นผู้ติดตามไม่ขึ้นไลค์ไม่ขึ้นอะไรก็ตามนะผมเราสามารถนำเลขออเดอร์ที่เรา ปั๊มไปแล้วไม่ขึ้นนะผมอันนี้นะไปแจ้งกับแอดมินเพื่อให้แอดมินตรวจสอบให้เราดูได้นะครับผมก็ จะถือว่าเป็นการลดขั้นตอนอีกหนึ่งอย่างนะครับผม แล้วก็ยังมีอันนี้นะผมก็จะเป็นพวกลิงก์พวกอะไรเราสามารถมาตรวจเช็คความถูกต้องได้หมดเลยนะครับผม ที่เหลือเราก็แค่รอตัวผู้ติดตามเด้งนะฮะ นี่เราก็ลองเข้าไปดูใน IG ของเราก่อนนะผมลองกดรีหน้าดูสักรอบหนึ่งนะฮะ ก็ตอนนี้นะผมยังไม่มี ผู้ติดตามเด้งเข้ามานะผมก็สำหรับตัวนี้นะฮะถ้าเกิดผู้ติดตามเด้งมันก็จะเด้งขึ้นมาที่แจ้งเตือนเหมือนกับปกติเลยนะผมคือมันเป็นโปรแกรมที่เนียนมากๆเลยนะครับผมก็ IG นี่ AI ตรวจสอบไม่ได้กันเลยทีเดียวนะฮะ ไม่รับรองนะผมไม่บินแน่นอนนะฮะสำหรับตัวโปรแกรมนี้นะ เราสามารถมาตรวจเช็คเพิ่มเติมได้ตรงนี้นะผมมาที่ขีด3ขีดนี่นะผมก็สำหรับในโทรศัพท์นะผมมันจะขึ้นอยู่ที่ขีด3ขีดนะแต่ถ้าเกิดเป็นในคอมนะผมมันจะแจ้งข้อมูลของเว็บไว้ที่ด้านซ้ายมือของหน้าจอเหมือนกันเลยนะฮะ แต่ของในโทรศัพท์จะอยู่ในขีด3ขีดตรงนี้นะผมให้เรามาที่ประวัติการสั่งซื้อนะฮะ เข้ามาที่ประวัติการสั่งซื้อนะผมแล้วเราเลื่อนลงมานะผมดูออเดอร์ล่าสุดของเรานะผมให้เราเลื่อนนะผมไปทางด้านขวานะฮะเพื่อมาดูสถานะของตัวโปรแกรมนะผม ก็ถ้าเกิดว่าสถานะของตัวโปรแกรมนะผมมันจะแจ้งข้อมูลของตัวโปรแกรมให้เรารู้ทั้งหมดเลยนะผมไม่ว่าตอนนี้ผมโปรแกรมกำลังดำเนินการไปถึงขั้นไหนแล้วนะผมมันก็จะสามารถบอกเราได้ตรงนี้เลยนะฮะก็ถ้าเกิดว่าเป็นโปรแกรมที่ขึ้นว่าเสร็จสมบูรณ์แล้วแบบนี้นะผมก็คือ มันก็จะรันโปรแกรมให้เราเรียบร้อยแล้วนะผมอันนี้ของเราขึ้นว่ารอดำเนินการอยู่นะผมไอ้ที่รอดำเนินการอยู่นี่ก็คือมันเริ่มทำงานแล้วนะผมถ้าเกิดว่า มันขึ้นว่ายังไม่ได้ดำเนินการอะไรเลยนะผมก็จะค้างอยู่ที่หน้าออเดอร์นะครับผม อันนั้นก็อาจจะเป็นตัวโปรแกรมนะผมมีปัญหานะฮะแต่อย่างนี้ก็ถือว่ากำลังดำเนินการแล้วนะผมก็ตัวไลค์ก็ค่อยๆ run แล้วนะครับผม แต่ว่ายอดไลค์จะขึ้นตอนไหนนะผมมันก็ต้องใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะครับผม แล้วก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะผมที่ไม่รู้ช่องทางการเติมเงินของเว็บ KMM นะผมให้มาที่ขีด3ขีดตรงเดิมนะผมแล้วมาเลือกคำว่าเติมเงินตรงนี้นะฮะก็สำหรับช่องทางการเติมเงินของเว็บ KMM นะผมก็จะมีครบทุกช่องทางเลยนะไม่ว่าจะเป็นสแกน QR code นะผมของทุกธนาคารนะผม True Money Wallet อั่งเปา Wallet นะผมและอันนี้นะผมก็เป็นตัว ใช้บัญชีธนาคารนะผม US ดอลลาร์นะฮะไม่ว่าจะเป็นของ PayPal หรืออะไรก็ตามนะผมแล้วถ้าเกิดว่าเรามีสกุลเงิน US ดอลลาร์นะผมเราสามารถใช้งานโปรแกรมนี้ได้เหมือนกันนะผมต่อให้อยู่ต่างประเทศนะผมหรือว่าเป็นคนต่างประเทศก็สามารถใช้งานตัวโปรแกรมนี้ได้นะครับผมก็เติมเงินเป็น US ดอลลาร์เข้ามาใช้งานได้เลยนะครับผม และต่อมานะครับผมก็มาที่ตรงนี้เลยนะฮะก็มีแนะนำเพื่อนด้วยนะครับผมก็สำหรับการแนะนำเพื่อนอันนี้นะผมเราสามารถนำลิงก์ของตัวเราเองนะผมไปรับอัตราค่าแนะนำ 5% ได้นะผมก็ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะฮะสำหรับคนที่ใช้งานหลายๆคนนะผมใช้งานเยอะๆนะผมก็สามารถรับอัตราค่าแนะนำได้ด้วยนะครับผม แล้วก็ยังมีนี่นะผมอันนี้เป็นติดต่อฝ่ายสนับสนุนนะผมในกรณีที่เกิดปัญหาเราก็สามารถติดต่อได้ตรงนี้เลยนะผมในโทรศัพท์เราก็ทุกอย่างจะรวมไว้ในขีด3ขีดตรงนี้ทั้งหมดเลยนะฮะ นี่ครับผมเดี๋ยวผมขอลองไปดูในตัว IG หน่อยนะผมว่าขึ้นมาหรือยังนะฮะ ก็ตอนนี้ก็ยังไม่ขึ้นนะผมวันนี้เดี๋ยวผมก็จะขอตัดไปตอนที่ตัวไลค์ขึ้นมาแล้วแล้วกันนะครับผม ก็หลังจากที่เรารอมาสักครู่หนึ่งนะครับผมก็ตอนนี้นะผมไลค์ก็เริ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็เรารีมันก็ค่อยๆไหลขึ้นมาเรื่อยๆอย่างนี้เลยนะครับผม นี่นะฮะตัวโปรแกรมมันก็จะขึ้นมาให้เรานะผมก็สำหรับตัว ไลค์ที่ตัวยอดผู้ติดตามที่ขึ้นมานะผมก็จะมีคนมาติดตามเราจริงๆนะผมก็จะมีแจ้งเตือนอะไรให้เราปกติเลยนะฮะ ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนนะผมสนใจอยากจะใช้ตัวโปรแกรมนี้นะผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วกันนะผมก็ลองเข้ามาใช้งานกันดูได้นะผมวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะผมสวัสดี